ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ค่ะ
ร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย
ร้านเต้าทึงเจ้าหุ้งค่ะ
เจ๊ฮุ้ง ร้านนี้สังเกตได้อยู่แถวไหนครับ
ค่ะ
ร้านเนี้ยสังเกตถ้าจะมาสังเกต ติดอะไรสังเกต
คาแคร์ค่ะ
อ๋ออยู่ในคาแคร์
ค่ะอยู่ในคาแคร์
แถวโต้รุ่ง
เยื้องโต้รุ่งอยู่ข้างๆร้านช่างยงหลัง
แถวแฟรี่เนาะ
ระหว่างแฟรี่กับโต้รุ่งค่ะ
ที่ขอนแก่นครับ เจ๊ฮุ้ง เต้าทึงแปะกล้วยรังนก ใส่ถ้วยนะ
ค่ะ
ครับผม นี่ครับผมพามาชิมอาหารหวานหลังผมทานโจ๊กครับโจ๊กร้อนๆได้อะไรหวานๆก็ดีครับข้างๆนี่ก็ใช้สีบะหมี่เกี๊ยวแต่ว่าผมกินบ่อยละ อ๋อนี่เป็นน้ำเชื่อมเนาะ
น้ำลำไยค่ะ
น้ำลำไยอ๋อ ลองแกนจูส We are here at เจ๊ฮุ้ง Chinese dessert เต้าถึง Many differences of dessert Thai fruits and put the over with a longan juice. โอ้ยเยอะไปหมดครับผมดูไม่ทันเร็วมาก This นี่ครับน้ำลำไย longan juice put over and on the top and the last one put the ice พร้อมเสิร์ฟครับเรียบร้อย เสร็จแล้ว เต้าถึงเจ๊ฮุง อร่อยไหม ก็ได้อาหารคาวๆ ตบด้วยของหวานก็แจ่มครับ นี่ครับเนื้อลำไย ไม่หวานมาก It's not too sweet โอเคเลยครับ แจ่ม มันเหมือนหวานปลาแรมปลาแรมให้ความมันของลำไย ของเฉาก๊วยลงตัว บัว ถั่วแดง ลื่นมีความสุข มีลูกชิด มีเม็ดเก่าลัก ชอบ มีเม็ดพุทราครับ น้ำตาจีนเชื่อม อร่อย ไม่มีเม็ดเลย We call เต้าทึง This restaurant name is เจฮุง Chinese dessert เต้าทึง The shop located at Car Care PR Service opposite of Valley Plaza Cineplex and Khon Kaen Night Market ตลาดโต้รุ่งครับ ลื่น ไอ้เม็ดเหลืองๆเนี่ยไม่ขมเลย มันโดนน้ำลำไยกบอร่อย Very delicious. No, not too sweet. You should try at Khon Kaen เจฮุง Thanks for watching.